I'm walking alone, the streets are empty. The only thing.
สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวพามาดูคนดังครับ นี่มาดูคนดัง สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้มาเห็นคนดัง
รอบที่สอง
ยังไม่มีเตาแก๊สติเป็นคนดัง คือวะ
ครับ
เอาไปลองจวดลงวะ
มาต้อง
เอาจวดเอาจวดจวดได้บ่
ได้
มา
ได้ยังไงมันถังน้ำมันบ่มี
มาจวดแล้ว มาจวดแล้ว
ฮะเขียนแล้ว
จองแล้วเรียบร้อย
จวดมาท่านนะ
ได้ยังเนี่ยของแต่ง
บัด
เอาเบิด เบิดทุกอย่าง
ทุกอย่าง
ครับ
ได้ลดราคาให้บ่ล่ะเสียจู
บัว เราบอกว่า
ตะกะแตนขาเดียวเลย
เฉพาะเฉพาะกันชนก็บอกว่าหมื่นกว่าบาทแล้วก็ว่าอย่างที่
โอ้
<laughs> เลยบ่ได้หยังเลย
กันเออแมนอยู่ดอกเอากันชน เอ บี เอส บ่แมนเตะ เห็นไหมกันชน
กันชนนุ่นโตเกีย
นั่นน่ะ
โตเกียอยู่ฝั่งนู้น
งาม ตาตุง ได้รถสวยมากเลยตาตุง บ่ผิดหวังดอก
สวยไหมสวยไหม
สวย ดูยังไงก็รู้ตัวนี่ไหม
ว่า
สวยป่ะล่ะ
ภายในคลิปเลย
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ
เห็นไหม ไม่มีรอยตัดต่อเลยไหม
นี่ครับคลิปนี้
ไร้รอยต่อทอเต็มผืน
หลับเต็มตื่น
เข้ามาคอมเมนต์ครับ
<laughs>
ตกลงขายอะไรครับนี่
ว่ารถเราเอา
ฮะ
ที่นอน
นี่นี่มาดูผมขายคันนี้เมื่อเช้านี่
ไหน
อันนี้เลยบอก
มาดูซิว่ากิ๊กไหม
โอ้
สภาพกิ๊กเลยนะพี่น้องนะ
พี่น้องนะ
นะพี่น้องนะ
อันนี้อันนี้แปดแสน
แปดแสน
อันนี้แปดแสนบอก
เท่ากันใช่ไหม
ครับ
เท่ากันใช่
อันนี้เครื่องอะไร
ดูให้ดูเครื่องซะก่อน
ดูเครื่องอันนี้
ดูดูเครื่องซะก่อนว่าผมดู
อันนี้เสียท็อปเอาลูกค้ามาจากไหนมาที่
นนแดงครับ
โนนแดง
ไม่มีลูกค้ามาครับจบกลางอากาศครับ
โอ้ตอนนี้เป็นซีรีส์
โอ้ เชื่อใจขนาดนี้เลยนะ
ครับหลายหลายคนแล้ว
ว้า
โอ้หัวโหนกด้วยครับนี่
โอ้ระดับระดับเสียท็อป
ปอด
ลูกค้าไม่ต้องมา
เป็นไง เนียนไหมถ้าผมเลือกให้เนียนไหม
สุดยอด
ลูกค้าไม่ต้องมา เอาถามตาตุงว่าเนียนไหมเอาพี่มิ้มว่าเนียนไหม
คันนี้ สุดยอดเลยครับ
อ่า
อันนี้จบที่แปดแสนเท่ากัน
แปดแสนเท่ากันเลย
จบไปแล้วนี่ อันนี้จะเขียนมัดจำแล้ว
แต่ตอนนี้ไม่กล้าเด้นี่
มัดจำห้าหมื่น
ครับ ตัวนี้เป็นซีรีส์นะ แต่มันเป็นเครื่องคอมมันเร็วนะครับ
ครับ เจ็ด อี สองร้อยสิบเกียร์ช้านะอันนี้
เกียร์ช้า
นี่ครับ
หายากเกียร์ช้า
เป็นเทอร์โบนะครับคันนี้
เลียได้ไหมครับซี
โอ้เงาวับครับ
กิฟ กิฟไหมพี่น้อง
คลิป
เข้ากันเลยนะ
ถ้าผมดูรถให้ลูกค้านี่เป็นไง
เดี๋ยว
<laughs> นี่ละผมบอกให้เอารุ่นนี้
แล้วแต่คนชอบเนาะ
ครับผม
อืมรุ่นนี้มันก็หัวแคบเหมือนกัน
หัวแคบ
ครับ
จะเป็นหัว
เครื่องตัวนี้ทุกวันนี้เขาพัฒนาเต็มแล้วช่างอ่ะ ช่างพัฒนาไม่เหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนมีปัญหาบ่อย
มี เจ็ดท็อปเอาลูกค้ามาจบนะครับที่แปดแสน
นี่แหละ
สวยงามมาก
อันนั้นก็อันนั้นก็สวยเท่ากัน
สวยเท่ากันอยู่แต่หัวมันคนละอย่าง
ใช่มันแค่หัวคนละอย่าง
หัวอันนี้มัน
มันคนละนั่นเลยเด้คนละหัว
กิ๊กเลยนะพี่น้องคันนั้นก็กิ๊กเหมือนกันพี่น้องนะ
พี่น้องนะ
<laughs> ตาตุง ตาตุงมากหลาย
กิ๊กอยู่แต่ว่าอันนี้มันโอเคกว่า
ผมชอบผมชอบผมชอบนี่ไหมผมชอบไอ้หัว
เดี๋ยวเขาชอบแบบไหน
ในหัวไหม
แล้วมาดูกัน
ไม่ต้องทำสีหัวได้ไหมนี่ราคานี้
โอ้ย ไม่ทำสีบ่ แย่แล้วไม่ทำสี
เห็นไหมตาตุง
เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้
เนาะ ดูนี่นะ
อ่ะ นี่เดี๋ยวเขาจะให้ดู
นี่นะ เนี่ย
อันนี้คืออะไร
ภายในมันสดเด้
อ๋อภายในไม่มี
เออ
อ่าไม่มีสนิมไม่มีอะไร
ใช่ ถ้ารถแบบนี้อยู่กับเราไปอีกหลายปีดูดูพวกนี้ถ้าผ่านการใช้งานมามันจะเป็นร่องรอยของรอยมัน
อ๋อ เออรอยคือรอยมือเนาะ
ใช่
มันจะด่างๆมันจะ เป็นแบบนี้ ถ้าใช้แล้ว
อันนี้อันนี้คือ ใส่น้ำยาเข้าไปเงาวับเหมือนเดิมเอาน้ำ
ตัวนั้นมันจะไม่สวยยังไงครับมัน เอฟ ดี เจ็ด เจ อ่ะ
ครับตัวใหม่
ครับอันนี้มัน หนึ่งเจแล้ว
แต่ราคาเท่ากับตัวนี้เลยเนาะ
โอ้ฮะ
เอาตัวนี้มันเป็นเครื่องนี่เด้เครื่องมันแพงเด้
เครื่องตัวนี้นะ
ครับเครื่องตัวนี้
เครื่องมันแพงอ่ะเทอร์โบมันไม่ค่อยแพง
เครื่องตัวนี้อยู่ประมาณแสนพร้อมเกียร์นะประมาณแสนแปด
แสนแปด
ตัวนั้นพร้อมเกียร์แสนต้นๆนี่
อ๋อมันแพงตรงตรงนี้
เครื่องครับเครื่องแปดซี
ครับ มันเป็นเครื่อง common rail กับเครื่องธรรมดา
แปดซี เจ โฟร์ ตัวนี้ปั๊มใหญ่ด้วยดูยังไงว่าปั๊มเล็ก
ดูว่าคันเร่งมัน
เดี๋ยวจะให้ดูปั๊มเล็ก
นี่
อันนี้ปั๊มใหญ่แล้วบ่
ครับเดี๋ยวให้ดูปั๊มเล็ก
เราเข้าใจปั๊มปั๊มมันเล็ก
ให้ดูปั๊มเล็ก
ยกได้หรือเปล่าวะคันนี้เดี๋ยวให้ดูปั๊มเล็ก มันจะเป็นเหมือนปั๊มอีซูซูนะ ปั๊มแบบรถตะตุงอ่ะปั๊มเล็กอ่ะมันจะเป็นโค้งขึ้น
เออ
ถ้าปั๊มใหญ่มันจะเป็นฐานแล้วก็เป็นหัวฉีดใหญ่ๆ
อ๋อ
อันนี้คือปั๊มใหญ่ นี่นี่เหมือนตัวนี้ เหมือนของเราน่ะล่ะอย่าไปบอกว่า
แต่ว่าอันนี้อันนี้มันใหญ่แล้ว
ใหญ่แล้ว
นี่ผู้รู้ผู้รู้แท้จริงเลยครับ
ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน
ผู้รู้ผู้ตื่นผู้ไหม
เสียเซ็นเบิด เสียเซ็นเบ้า
สามคน
เดี๋ยวเสียเซ็นเบ้าให้เพิ่นตั้งให้เด้อเสีย
นี่ฮะ
ให้เพิ่นตั้งให้เด้อ
ครับตั้งตัวนี้
ครับ
ตั้งทุกคันแหละ
ครับ
นั่นน่ะมันห่างกันนั่นเห็นป่ะน่ะ
ครับครับ
ไหนบอกว่ามันเล็กตรงไหนตรงไหนมันใหญ่มันเล็ก
นี่ถ้าเป็นปั๊มเล็กมันจะเป็นโค้งเข้าเหมือนอีซูซุ
เนี่ย เออ
อืม
แล้วก็มันจะไม่มีฐานใหญ่ๆเหมือนอย่างนี้
อ๋อ
อันนี้มันใหญ่แล้ว
มันจะเป็นหัวตัวนี้เสียบลงไปกับ มิเนียมเลย มันจะไม่มีน็อตเบอร์สิบสองร้อยแบบนี้ปั๊มเล็กอ่ะ
อ๋อ
เหมือนอีซูซุนะเหมือนของกระตุงอ่ะ
ครับอืม
ของกระตุงก็ร้อยเก้าห้าประมาณติดเครื่อง
ร้อยเก้าห้า
ปั๊มคล้ายๆกัน ถ้าเป็นปั๊มเล็ก อันนี้มันปั๊มใหญ่ตัวถ่วงใหญ่ ได้ตัวนี้มัน
แล้วไอ้ไอ้พวกนี้มันเป็นปลั๊กอะไรครับไม่เสียบหรอ
ไอตัวนี้มันเป็นระบบ น่าจะเป็นเวลาเบิ้ลคันเร่งตัวนี้มันจะตัดปอกแปกปอกแปกปอกแปก
อ๋อ
เป็นคันเร่งลมหรือเปล่าไม่แน่ใจมันเป็นลิ้น ปล่อยนี่ไหม อี จี อาร์ นี่ไหม
อืมนี่ครับ
สลินอย อี จี อาร์ ตัดออก
แต่เห็นเห็นเห็นเครื่องตัวนั้นงามอยู่ราคาวัตถุตัวนี้เด้ นั่นมันเป็นเทอร์โบเพราะมันเร็วราคามันจะถูกกว่า
เออนั่นแหละ
ธรรมดามันจะแพงกว่า
แต่ตัวนี้ถือว่าโอเคนะ
เกียร์ช้ามีเนียมหกเกียร์ สุดยอดเลยตัวรถไหม แคสซีก็ เลียได้เลยนะพี่น้องนะ
แต่มันจะ หนึ่ง เจ ครับตัวนั้นมันจะเป็นเจ็ดแล้วเจ็ด แปด เก้า
โอ้ช่างมันแคสซีมันยังไม่มีสนิมเลย
ครับ ใช่ครับ
สวยมากสักที
ใช้งานน้อยคันนี้ ดูใต้หัวก็รู้
ครับใช้งานน้อยจริง
ถ้าเป็นผู้หญิง หัวเดียว
หัวเดียว
วันเดียว
หัวเดียวหัวเดียว
วันเดียวทิ้งหรอ
แล้วผัวก็ไม่ค่อยทำงานด้วย ไม่ค่อยทำการบ้านด้วย <laughs> หัวเดียว
เอ้ยคุยไปคุยมาเรื่องรถก็ไม่พ้นเรื่องนี้นะครับ เป็นสไตล์ของเสี่ยแกนะครับ
หัวเดียวหัวเดียวนี่แหละ สภาพดีมากๆเราไม่กลัวเพลงกันเลยวะ
ไม่เป็นไรลบออกได้
เออ แต่ตุงบอก
ได้เดี๋ยวให้เสียทองไปมาเอาไม่ยากหรอก
ไปทำบุญทำบุญซอยบ้าน ยุบประคนใช่ป่ะครับ
เป็นคนใช่ครับ
ประคนชัย แต่ตุงว่าจะดูเอาอีกสักสองคันมาท่าน
ตายเป็นคนไทยเลย
วันที่สองกัน
วันที่สอง
โอ้วันที่สอง
ครับวันที่สอง
รอลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่
รอตรวจลอตเตอรี่กันหนึ่งวัน โอ้
ใส่ไหมเบิดเลยครับบ่ยังยังเลย
ที่บ้านดิ
ครับยังเลยเสา
ดูอยู่ไป
นี่ครับได้แล้วครับรถ
ได้แล้ว
นั่นแหละ อย่างที่ว่านั่นแหละ
เออนี่เอาเอาไอ้แบบนี้เลย
ฝาท้ายครับ
ฝาท้าย
จนมากก็จะเป็นแบบนี้แหละ
แบบนี้เลย
แม่นบ่เสียนี่เจ้าเฮ็ดแต่แบบนี้เห็นบ่
แต่แล้วแต่ลูกค้ากับบางคนก็อยากเตะรอบกลางกันพี่มันแล้วแต่สเปค
บอเอาเอาแบบนี้เลยครับ
ตรงนี้เลยครับตรงนี้เลย
ครับ
ตรงนี้เลย
คอยว่าน้อยแล้วล่ะคอยว่าน้อยแล้วล่ะอยากได้ล็อกกลาง
เสาประมาณนี้เลย แบบนี้แหละ
ครับ
ส่วนมากไม่ใช่อยากได้ล็อกขังทีละ บางนกแก้วล็อกข้าง แบบนี้เนาะ
ครับแบบนี้เลย
เอาฝาขางสูงๆทีเลยบ่
บออะไรขนาดนี้แล้ว
เอาจังได้หลายเด้ ตะตุง เอาไปวิ่งกับทีมงานตะตุงมาเนี่ย
แถมคอกว่านี่เสีย
บอ อ๋อนี่ครับใช่
ว่าว่าได้แถมครับครับแถมไปยางแล้ว
ว่าได้แถมหมอครับ
แถมเนี่ย
คอก
อ๋อขอไปเฮ็ดเองก็ได้
คอกไปเอง
เอาสิไปแถมบ่ต้องเฮ็ดสีก็ได้ไปจังสีเลย <laughs> สีเหลืองเดี๋ยวนี้เป็นสีเหลืองอยู่จังนั้นเป็นสีเหลือง
อ๋อถ้ามาแถมของไอ้ตัวนี้ก็ต้องเฮ็ดบ่แม่นบอกตัวนี้ให้เอามาประเภทนี้ ไอ้นี่ ขอไอ้ที่ว่าจะสวมของนี่อันนี้อันนี้เฮ็ดยังไง
แถมขอกใส่ขอกแก้เขาว่าแม่นติตะตุง ขนเขาว่าแม่นติ
บอกว่าถึงถ้าบ่แถมของนะเฮ็ดหม่องไอ้ใส่ของไว้
ตะตุงสวมวิญญาณเป็นนายหน้าครับทุกวันนี้
เอาเขาก็ถอดตัวนี้แหละใส่เนี่ย
ถอดออกเลยครับนี่ครับแม่นครับ
อืมมันก็ล็อกล็อกเป็นล็อกมันตัวนี้
มันบ่ได้เป็นตัวหลังมันยิงเขา
อืม
อ๋อ
คางครับ
ว่าแท่นตัวนี้ถอดตะแลงออก
แม่นมันมันมันนี่นี่นี่มันเป็นเล็กคางนี่ครับนี่
อ๋อครับครับ
ครับเขาก็จ่อหูเขาคางเอา
ครับ
ครับ
ถ้าตรงปีหน้าก็สิออกเนเกน
กิน
เนเกนอะไรนะ สามสองศูนย์เนเกน
สามสองศูนย์
เดี๋ยวลงบอป่ะครับช่วงนี้ตะตุง
บอครับ
จอดสนิท
ตก
จอด
ติดเลย
โอ้สารคามสารคามตกมาหอนนี่บ่ตกผมมือเงินอยู่มื้อเช้าก็ตก
สารคามตก
จะคล้องคน
ตกทุกมือครับ
จะจะจะคล้องคนไหนนั่นประตูช่วงประตูนะเพราะว่าบอกว่าท่านแล้ว
ประตูไปยังประตูมันตกเด้
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเช็ค งาน
มันตกบ่พี่
บอมันเปิดยากอย่างยากอย่างเงี้ย มันฝืดไหม
อ๋อ ครับมันฝืดธรรมดาละมันเป็นหลันผู้สาวมหา
เวลาดีกันมากอ่ะโอเคแล้ว
<laughs>
ครับ
มันพันจอดตากฝนตากยังซื้อดอกเขาก็เอาโซ่แหนขีดตรงไอ้บานพับมันน่ะก็จบดอก ผู้ใดเป็นเจ้าของรถกันเนี่ยผู้ขึ้นนั่งรถก็ยังผู้
ทุกข้างล่าง
ผู้ข้างล่างสิ
ผมมีสิทธิ์เลือกเลยมีแต่สิทธิ์จ่ายเงินอย่างทั้งไง
สิไป ผู้จ่ายเงินเพิ่น โก้ปานห้านแล้วบัดนี้ คันนี้มาครบครับว่าตั้งแต่บังกันศาสตร์ยังมีเนาะบ่แตกเสียเนาะ แต่มึงรถไม่บ่ไม่มึงกันศาสตร์ยังบ่ทันหมองอยู่แม่นบ่รถคันนี้จอดในห่มนิดหน่อยเนาะ
แม่นดูบ่ผู้
บ่ผูบ่หยังเลยแม่จอดในห่ม
ในจอดโกดัง
สังเกตบางบริษัทสีน้ำเงินครีมนี่มีแต่คันงามๆที่มา มาถึงจังหวะเขาว่าตะตุงไหม ปานนัดไว้ปานปานนัดเอาไว้เด้เพราะว่ารถคันนี้เพิ่งจะมาลง เหมือนเหมือนแบบว่าเสียจูเอามาลงพวกตะตุงโทรบอกตะตุงมาดูเหมือนลักษณะแบบนั้นนะ
ลงมือว่านนี่
ตัวว่า
ครับวันอาทิตย์ลงมือว่านลงมือว่าน
โชคดีมากครับที่ได้คันนี้เห็นน้ำอยู่
เห็นน้ำมัน
ตาถึงตาถึง ข้าน้อยขอนับถือท่านอาจารย์ขอเป็นศิษย์สักคน
อาจารย์ ปรมาจารย์
เออขอเป็นศิษย์สักคนไหนมันโถกับน้ำซุปอยู่ไหน <laughs> เอาโอเคครับ ไปลำลาครับผม
ครับ
ครับกลับแล้วครับ
ครับ
ครับผมครับครับ
ในจัดการในงามนะครับ
ครับ
ครับผมครับผม <laughs> วันที่ยี่สิบเก้าเจอกัน
ขอให้แม่หายไปไป
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
กลับบ้านไปไป ครับ